เมื่อการบรรยายเสร็จสิ้นลง ครูประจำชั้นก็เข้ามาแทนที่พิธีกร และสั่งให้ทุกคนจับกลุ่มทำรายงานในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับถุงยางอนามัย หลังเลิกเรียน อินดี้แวะร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อถุงยางอนามัย และสำรวจดูว่าในท้องตลาดมีการจำหน่ายถุงยางอนามัยยี่ห้อใดบ้าง และเมื่อซื้อเสร็จเธอก็เก็บใส่ไว้ในกระเป๋านักเรียน หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว อินดี้ก็นั่งเล่นมือถืออย่างสบายใจอยู่ในห้องนั่งเล่น ข้างๆกับแม่ที่กำลังดูข่าวในทีวีอยู่ กลับบ้านมาก็เล่นมือถือตลอด ไม่มีการบ้านหรือรายงานทำหรอลูก จริงๆก็มีค่ะแม่ แต่ว่าขี้เกียจอยู่เลยอ่ะ นี่ก็กำลังหากำลังใจทำงานอยู่นะคะเนี่ย ทำรายงานก็ได้ เอ๊ะ แม่คะ เห็นกระเป๋านักเรียนหนูไหมคะ แม่บอกแล้วว่าให้เก็บของเป็นที่เป็นทาง วางทิ้งไว้แบบนี้ก็ลืมอยู่เรื่อยเลย แม่ส่งกระเป๋านักเรียนให้พร้อมกับบ่นเบาๆ แต่เพราะตัวล็อกของกระเป๋าไม่แน่น ทำให้ของในกระเป๋านั้นหล่นมาจนหมด อินดี้นั้นตกใจ หัวใจแทบจะหยุดเต้น เพราะกล่องถุงยางอนามัยในกระเป๋าหล่นมาตรงหน้าแม่พอดี แย่แล้ว ลืมไปสนิทเลยว่าใส่ถุงยางไว้ในนั้นน่ะ แล้วแม่ก็เห็นเข้าแล้วด้วย อิน มัวเหม่ออะไรลูก รีบเก็บของสิ แม่คะ ถุงยางอนามัยเมื่อกี้อ่ะ หนูไม่ได้ซื้อมาใช้เองนะคะ ก็ใช่แหละ แต่มันไม่ได้ใช้แบบนั้นนะคะ หนูเอามาใช้ทำรายงานค่ะ ใจเย็นๆ แม่ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย จริงอยู่ที่แม่น่ะไม่ได้สนับสนุนให้อินมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร แต่อินก็ถึงวัยที่ควรจะเรียนรู้เรื่องทางเพศได้แล้ว เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญของตัวอินเอง การพกถุงยางอนามัยติดตัว หมายความว่าเรารู้จักป้องกันตัวเองและป้องกันอีกฝ่าย แม่เชื่อว่าความรู้เรื่องเพศเป็นเรื่องสำคัญ เราควรให้ความรู้ที่ถูกต้องแทนการปิดบัง ธรรมชาติของคนเราอ่ะ ยิ่งถูกปิดกั้นก็ยิ่งอยากรู้ สมัยนี้ก็หาข้อมูลได้ง่ายแสนง่าย แต่ข้อมูลนั้นมีทั้งข้อมูลที่ถูกต้องและข้อมูลที่ผิดพลาด แทนที่แม่จะปล่อยให้ลูกจำข้อมูลผิดๆติดตัวไป สู้ให้แม่คอยให้คำแนะนำเรื่องที่ถูกต้อง และตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมาจะดีกว่า โห แม่สุดยอดไปเลยค่ะ ช่างเหมาะสมกับตำแหน่งคุณแม่ 2021 จริงๆเลย แล้วหนูไม่อายคนขายเหรอลูก แม่เห็นวัยรุ่นส่วนใหญ่ไม่ใช้ถุงยางอนามัย อีกหนึ่งเหตุผลเป็นเพราะอายไม่กล้าซื้อ ไม่ค่ะ เพราะมันไม่ใช่ของผิดกฎหมายนี่คะ มันมีประโยชน์ด้วย หนูว่านะคะ การใช้ถุงยางอนามัยอ่ะ ไม่น่าอายเท่ากับการท้องป่องในวัยเรียนนะคะ โอ้โห ได้ยินแบบนี้แม่สบายใจมากเลย มีอะไรก็ปรึกษาแม่นะ ถึงเวลาที่หนูจะมีแฟน แม่ก็จะไม่ห้ามนะลูก เรามีอะไรก็ต้องคุยกันนะ ค่ะแม่ อินดี้ฟังแล้วก็รู้สึกดีใจที่แม่ของเธอเป็นคนหัวสมัยใหม่ที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงของโลก และไม่มองว่าเรื่องการมีเพศสัมพันธ์และการพกถุงยางเป็นเรื่องไม่ดีแต่อย่างใด